นะ เนี่ยมีคน ฟังแล้วก็สรุป มาว่าการที่คนทิ้งอาชีพกสิกรรมไปทำอาชีพอื่นนะเป็นหลักนะคือไปทำทิ้งกสิกรรมจำนวนมากเลยนี่มันคือ อาจารย์ฟังแล้วก็แม่มันน่าเศร้านะมัน เฮ้ยนะ ที่ผ่านมา30ปี50ปีมานี้ทิศทาง ทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยเรา ก็คือการที่เนี่ย การที่คนทิ้งอาชีพกสิกรรมไปทำอาชีพอื่น คืออาชีพรับจ้างรับแต่เงินเดือนแล้วเอาเงินเดือนไปซื้ออาหารคือการทำลายศักยภาพในความเป็นมนุษย์ให้สูญสลายไปใช่ ศักยภาพความเป็นมนุษย์ ศักยภาพที่จะพึ่งตนให้อยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขและเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างดีสูญหายไปเลยโดยเฉพาะในแถบตะวันออกนี่แหละซีกโลกตะวันออกนี่เหมาะที่สุดที่จะทำอันนี้แต่เราทิ้งสิ่งที่เหมาะที่สุดของเราไป ไปหลงตามตะวันตก ก็เลยแย่ สังเกตสิตอนนี้ใครมีกสิกรรมไร้สารพิษอยู่รอดสังเกตไหมโควิดไม่กวนนะ เอาสังเกตสิใครทำกสิกรรมไร้สารพิษอยู่รอดนะมีอาหารกินมีสมุนไพรกินนะตอนนี้อยู่รอดนะ ล็อกดาวน์ก็ได้ป้องกันก็ได้ ติดโควิดมาก็ยังใช้ได้เลยมีหลายท่านเลยนี่เราวิจัยมาเนี่ยงานวิจัยของอาจารย์เนี่ยออกมาแล้วว่าเนี่ย คนที่ทำแบบพุทธกสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักเนี่ย ชุมชนนั้นนะสามารถล็อกดาวน์ตัวเองได้ป้องกันการติดโควิดได้อย่างดีป้องกันปัญหาเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมได้อย่างดี ปัญหาด้านติดโควิด นะทางร่างกายนี่ก็ไม่ติดจิตใจปัญหาด้านจิตใจเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมก็ไม่เป็นปัญหา นะมีน้อยนะอย่างนี้เป็นต้นนะ ไม่เป็นปัญหาอยู่ได้ล็อกดาวน์ได้ นะชุมชนอโศกชุมชนแพทย์วิถีธรรมเป็นต้น ศูนย์หรือชุมชนอโศกหรือแพทย์วิถีธรรมเรานี่ นะอยู่ได้ทำกสิกรรมไร้สารพิษเป็นหลักเลยอยู่ได้สบายเลย ล็อกดาวน์มาปีครึ่งแล้ว <coughs> อยู่ได้สบายไม่มีปัญหาอะไร นี่พิสูจน์มาชัดๆเลย นะแล้วเครือข่ายของเราบางทีก็เอามีเหตุมีปัจจัยไปติดโควิดบ้างเหมือนกันนะคนที่มาเรียนรู้กับเรานะอยู่ทางบ้านนะมีเหตุปัจจัยบางทีก็มีญาติพี่น้องติดโควิดอะไรต่างๆเพื่อนร่วมงานหรือใครเอาไปติดโควิดมาบ้างเหมือนกับติดโควิดกัน พอติดโควิดกันเป็นไงมีวิบากชุดนั้นอยู่ติดโควิดกันอยู่ก็ใช้กสิกรรมไร้สารพิษ ใช้อาหารที่เป็นหนึ่งในโลกใช้สมุนไพรต่างๆฤทธิ์ร้อนเย็นปรับสมดุลปฏิบัติศีล นะปฏิบัติอริยศีลใช้อาหารใช้สมุนไพร นะมาดูแลตัวเอง นะกายบริหารกดลมปราณให้พอเหมาะ นะใช้อาหารใช้สมุนไพรดูแลตัวเองก็พากัน หายจากโรคภัยไข้เจ็บ พากันหายหรือทุเลาจากโควิดได้อย่างดีเลยหลายท่านนี่อาการหนักเลยนะไม่ใช่อาการเบาๆนะหลายท่านอาการหนักเลยก็ยังฟื้นได้ ไม่ต้องพูดถึงเลยอาการปานกลางกับอาการเล็กน้อยเนี่ยหายอย่างรวดเร็วเลยยิ่งอาการปานกลางอาการเล็กน้อยเนี่ยสบายๆนะขณะอาการหนักหลายท่านยังพลิกชีวิตกลับมาได้ นี่มีงานวิจัยเชิงคุณภาพออกมาจนอาจารย์เขียนเป็นหนังสือคู่มือสุขภาพออกมานี่แหละเพราะเราวิจัยชัดเจนแล้วเราก็มั่นใจว่าทางนี้คือทางรอด ตั้งแต่ทางรอดของชุมชนหมู่กลุ่มเลยทางรอดของชุมชนหมู่กลุ่มเลย นะมีงานวิจัยรองรับว่าใช่นะ ป้องกันได้ดีป้องกันแก้ปัญหาได้ดี ปัญหาจากโควิด นี่เขียนหนังสือนี่ออกมานะทั้งวิธีป้องกันวิธีรักษาแม้ติดเชื้อก็รักษาได้ดี ทั้งพึ่งตัวเองได้ด้วยรักษาแบบพึ่งตัวเองเลยก็หายได้ดีหรือบางท่านก็ใช้ร่วมกับการแพทย์แผนต่างๆร่วมกับการแพทย์แผนปัจจุบันหรือการแพทย์แผนอื่นๆก็ร่วมกันได้ดี ร่วมกันก็เพิ่มประสิทธิภาพการรักษาได้ดีนี่ก็เป็นประโยชน์ต่อทุกชีวิต อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยกสิกรรมไร้สารพิษนี่เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่อาชีพ กสิกรรมไร้สารพิษเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เป็นทางรอดของมนุษยชาติยุคนี้ขอยืนยันเลย กสิกรรมไร้สารพิษกสิกรรมถูกศีล กสิกรรมสุจริต นี่แหละกายวาจาใจที่สุจริตถูกศีล กสิกรรมไร้สารพิษจะเป็นทางรอดของยุคนี้ จริงๆไม่ใช่จะรอดแต่โควิดรอดจากโรคอื่นๆด้วย รอดจากเรื่องร้ายอื่นๆด้วย เอามากินมาใช้มาอาศัยแล้วก็พากเพียรลดกิเลสไป ทำการงานที่ดีงามไปช่วยเหลือผู้อื่นไป นะมันจะเป็นทางรอดในยุคนี้ มันถึงเวลานะที่คนจะต้องกลับมานะ โควิดนี่ที่หนักๆหนักๆนี่แหละจะทำให้คนนี่รู้ ว่าอะไรมีค่าต่อชีวิตกลับมาหาสิ่งที่มีค่ากลับมาหาธรรมะ กลับมาหากสิกรรมกลับมาหาธรรมะ กลับมาหาสิ่งที่มีค่าที่สุดต่อชีวิต เพื่อให้ชีวิตอยู่รอด